กินทุเรียนอย่างไรไม่ให้อ้วน ช่วงนี้เป็นหน้าทุเรียน เพื่อนๆทราบไหมคะว่าทุเรียนเนี่ยถือเป็นผลไม้ที่มีโภชนาการสูง มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย แต่ถ้าเราเผลอทานเยอะนะคะ น้ำหนักตัวมาแน่นอนแถมอ้วนด้วยนะคะ วันนี้ลีเองมีเคล็ดลับมาฝากกันว่าทานทุเรียนอย่างไรไม่ให้อ้วนนะคะ ฝากกดแชร์กดเลิฟติดตามกันด้วยนะคะ ข้อแรกนะคะ เลือกทุเรียนแบบหำๆจะได้มีน้ำตาลที่น้อยกว่า เลือกทุเรียนแบบสุกพอดีไม่สุกมากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับน้ำตาลก็จะน้อยกว่า กว่าที่เราจะเลือกทุเรียนแบบสุกเกินไป แล้วก็ปริมาณในการทานทุเรียนต่อวันให้ทานเพียงแค่สองเม็ดก็เพียงพอแล้วนะคะ สอง เลี่ยงข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิใส่ทุเรียนเข้าไปอร่อยเพลินเลยค่ะ แต่ต้องแลกมาในเรื่องของความอ้วนแน่นอนนะคะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเน้นการทานทุเรียนเปล่าๆสดๆดีกว่าค่ะ ข้อสาม กินทุเรียนแล้วต้องงดแป้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเย็นนี้หรือว่าบ่ายนี้ทานทุเรียนแล้วเนี่ยตอนเย็นก็งดแป้ง งดพวกกะทิ งดพวกของหวานนะคะ เพราะว่าเราได้รับปริมาณน้ำตาลเพียงพอแล้วค่ะ ข้อสี่นะคะ เลี่ยงการกินทุเรียนกับแอลกอฮอล์ ด้วยความที่ว่าผลไม้ทุเรียนเนี่ยมีสารกำมะถันเยอะ และสารตัวนี้ละลายได้ดีในแอลกอฮอล์ทำให้เกิดการร้อนในเกิดการเมาเร็วได้นะคะ ห้า ทานทุเรียนพร้อมน้ำเปล่าเยอะๆ ในขณะที่เรากินทุเรียนเนี่ยเราก็เกรงว่าร้อนใน เพราะฉะนั้นเนี่ยทานไปด้วยแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆไปด้วยเพื่อลดอาการร้อนใน แล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องได้เร็วขึ้นด้วย ข้อสุดท้ายนะคะจำกัด จำนวนการทานทุเรียน เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง เพราะฉะนั้นต้องจำกัดจำนวนการทานทานเพียงแค่สองเม็ดต่อวันนะคะ แต่ถ้าไม่อยากจะอ้วนง่ายนะคะ ก็เอ่อเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คำก็ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์การกินทุเรียนแล้วอ้วนทักมาคุยกันนะคะ